กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกระผมมานพคีรีภูวดลพรรคอนาคตใหม่ศักดิ์สมชาติพันธุ์ครับ ท่านประธานครับเรื่องนี้ผมจะไม่ให้ซ้ำกับท่านสมาชิกที่อภิปรายไปแล้วนะครับผมอยากจะนำเสนอ ข้อข้อมูลข้อเท็จจริงในพื้นที่ให้กับท่านประธานและก็ที่ประชุมทราบนะครับจริงๆแล้วท่านประธานผมเกี่ยวข้องกับเรื่องหมอกควันเรื่องไฟป่าตั้งแต่ปีห้าสิบนะครับ เมื่อก่อนจะใช้คำว่าหมอกควันใช้ตัวชี้วัดคือ P พี เอ็ม สิบ หรือ พี เอ็ม สิบ เพิ่งมาเปลี่ยนไป พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ไม่นานนะครับทีนี้ผมเข้าใจว่าปีที่เกิดขึ้นปีห้าสิบนะครับเป็นปีเดียวที่มีการเปิดไนท์ซาฟารีเป็นปีเดียวที่มีการเปิด พืชสวนโลกนะครับท่านผู้ว่าในขณะนั้นก็สั่งการลงไปให้ มีการดำเนินการศึกษาและแก้ไขปัญหาแต่ว่าสิบกว่าปีแล้วทำไม มันไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรนะครับ บทเรียนและประสบการณ์ของผมนะครับท่านท่านประธานครับก็คือว่า ระบบอำนาจในการตัดสินใจเนี่ยผมคิดว่าอันนี้คือปัญหาในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ นะครับ คนที่สั่งการไม่เข้าใจปัญหาคนที่อยู่ใกล้ปัญหาไม่มีอำนาจแก้ปัญหาอันนี้คือเป็นเรื่องที่สำคัญ เรารู้ด้วยครับนะว่าสาเหตุคืออะไรรู้หมดเลยนะครับมาจากขนส่งอุตสาหกรรมก่อสร้างป่าเกษตร เรารู้ว่าใครเกี่ยวข้อง นะครับแต่คนคนเหล่านี้ไม่มีอำนาจครับ เรารู้ด้วยครับนะครับว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นคืออะไร ผลกระทบต่อสุขภาพ สมาชิกในสภาได้อภิปรายหมดแล้วครับถึงรายละเอียดลงไปในร่างกายไปยังไงนะครับผลกระทบต่อเศรษฐกิจเราก็รู้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเศรษฐกิจสูญหายเท่าไหร่ ผลกระทบต่อสังคมเราก็รู้ครับว่าพี่น้องในสังคมไทยที่เกี่ยวข้องกันเนี่ย หนึ่ง เรื่องปากเรื่องท้องเรื่องสิ่งแวดล้อม นะครับเรื่องผู้คนคนเหล่านี้มีความขัดแย้งกัน ปีแรกๆนะครับทุกคนต่างชี้นิ้วกันนะครับท่านประธานครับ ชี้นิ้วว่าคุณคือสาเหตุครูคือสาเหตุนะครับ แต่แล้วครับเราใช้กระบวนการมีส่วนร่วมนะครับวิเคราะห์ นะครับกระบวนการที่จะทำให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยได้มาวิเคราะห์ว่าสาเหตุคืออะไรค่อยๆพัฒนาเป็นเรื่องของเราจะทำอย่างไรให้คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีส่วนร่วมในการจัดการเรื่องนี้ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้จำเป็นจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ จำเป็นจะต้องใช้คนที่มีความรู้หลายแขนงมากครับท่านประธานครับ ถ้าเอาประเด็นใดประเด็นหนึ่งนะครับ จะมีปัญหาตามมานะครับที่จะเป็นการชี้นำว่าควรจะเป็นอย่างไร นะครับ ขอสไลด์นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้ท่านประธานทราบนะครับก็คือว่า น่าจะเป็นภาคก่อนหน้านี้ครับอันนี้เป็นภาพสุดท้ายครับ ผมอยากให้เห็นว่า พื้นที่ที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นบริบทของภาคเหนือครับ ก็ก็ก่อนหน้าอีกนะครับก่อนหน้าอีกไปเลยครับ เป็นภาพที่เป็นภาพแผนที่รวมเก้าจังหวัดภาคเหนือครับ ไปอีกครับ ไปอีกแผ่นนึงครับครับ อันนี้คือ ภาพรวมของ จุดความร้อนหรือว่าฮอตสปอต ในพื้นที่ภาคเหนือเก้าจังหวัด ไล่ตั้งแต่จังหวัดตากขึ้นไปถึงเชียงราย เราจะเห็นว่ามันมีอันนี้เป็นการสะสมทั้งปีนะครับท่านประธานครับ เราจะเห็นว่าแต่ละปีเนี่ยทำไมมีความแตกต่าง เงื่อนไขทางธรรมชาติก็คือว่าปีนั้นแล้งหรือเปล่า นะครับฝนมาเร็วไหม เงื่อนไขทางสังคมกระบวนการมีส่วนร่วมไปถึงไหนอย่างไรเงื่อนไขอื่นๆอีกมากมายเพราะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยครับ ในโดยเฉพาะพื้นที่ป่าเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นป่าผลัดใบ และมีความเสี่ยงที่จะเกิดไฟ ตรงนี้เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ความรู้ ว่าเราจะใช้ความรู้แบบไหนในการจัดการ สมาชิกหลายท่านก็อภิปรายแล้วว่าเราควรจะเอาใบไม้ไปทำนั้นทำนี่คำถามคือว่าหน่วยงานไหนจะเป็นคนส่งเสริมว่าให้เอาใบไม้ไปทำพลังงานนี้ และใครจะเป็นคนซื้อ นะครับภาพต่อไปครับ กลับมาเลยครับภาพต่อไปก็จะเป็นเรื่องของพื้นที่ในการเผาไหม้ซ้ำซาก เราจะเห็นว่าสถิติตั้งแต่ปีห้าแปดนะครับมันจะมีพื้นที่ที่มีการไหม้ซ้ำซาก จากการวิเคราะห์ของ มูลนิธิเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับภาคเหนือแล้วก็จิสด้าเนี่ยนะครับพบว่ามันเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นป่าเต็งรัง และมีการใช้ประโยชน์ร่วมกัน เพราะฉะนั้นคือเราเห็นข้อมูลอย่างนี้เนี่ยกรรมาธิการจะเอาข้อมูลตรงนี้ ไปพิจารณาบริหารจัดการอย่างไรครับข้าม ภาพต่อไปครับ อันนี้สถิตินะครับอันนี้งานวิชาการของขออนุญาตเอ่ยนามนะครับท่านอาจารย์ดรวัชรพงษ์ทัชยพงศ์อยู่ที่คณะวิศวะมชนะครับว่า สถิติกราฟนะครับว่า ไฟที่มันไหม้ป่านี่นะครับมันมีแนวโน้มว่าถ้าหากว่าเชื้อเพลิงในพื้นที่ป่าผลัดใบเนี่ยมันมีแนวโน้มมากขึ้น เพราะว่าพฤติกรรมของมนุษย์ที่เขาไปใช้ป่า ความรู้ที่ใช้ความรู้เดียวเนี่ยนะครับนำไปสู่การสะสมของเชื้อเพลิง ท่านประธานนึกภาพออกไหมครับว่า ป่าหนึ่งไร่นะครับเชื้อเพลิงมีประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สาม ตัน ถ้าหากว่าเดือนมีนาเดือนเมษานะครับเราไม่เข้าไปจัดการอะไรเลยเนี่ยก็คือเชื้อเพลิงมหาศาลที่จะเผาไหม้ในทีเดียวกันนะครับอันนี้คือข้อมูลทางวิชาการภาพต่อไปครับ เอ่อ สิ่งที่ผมได้ทำร่วมกับนักวิชาการที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราพบว่า ถ้าหากว่ามันมีความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นในในพื้นที่ไฟป่าเนี่ยความรู้ที่เคยมี ในมหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์ก็มีคณะวนศาสตร์ก็มีขององค์ความรู้ชุมชนก็มีครับว่าเราควรจะมีการลดเชื้อเพลิงนะครับผลกระทบในการในการถ้าเป็นไฟป่าเนี่ยความรุนแรงของไฟจะอยู่ที่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามีการควบคุมหรือว่าการชิงเผาเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันจะสัมพันธ์กันนะครับท่านประธานครับ ความความอัตราความเร็วของไฟเนี่ยนะครับจะไปช้ามากเพราะว่าเชื้อเพลิงมันสะสม นะครับ แต่ถ้ามีการจัดการเชื้อเพลิงเนื่องว่าเชื้อเพลิงเบาบางไฟก็จะไหม้เร็วเพราะนั้นความร้อนที่มาผ่านป่าความร้อนที่ผ่านต้นไม้เนี่ยก็จะไปอย่างเร็วเพราะนั้นอันนี้คือความรู้ที่อยากจะนำเสนอให้กับกรรมาธิการนะครับพี่นาภาพต่อไปครับ อันนี้ก็ข้ามไปครับเป็นเรื่องของเปรียบเทียบระหว่างไฟป่ากับเรื่องของ การจัดการเชื้อเพลิงภาพนี้เป็นงานทดลองครับท่านประธานครับนี่ผมร่วมทำด้วยนะครับได้ รับงบประมาณจากกองทุนสิ่งแวดล้อมนะครับเราจะเห็นว่า เชื้อเพลิงมีความหนาเท่ากัน พื้นที่ที่ปล่อยให้เกิดไฟป่าโดยไม่กินการควบคุมเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสิบสามวินาที เชื้อพื้นที่ที่มีการจัดการเชื้อเพลิงในช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วก็อากาศที่เหมาะใช้เวลาเจ็ดนาเจ็ดวินาที หมายความว่ายังไงครับถ้าเราปล่อยให้ความร้อนอยู่กับพื้นที่นานๆเนี่ยคือต้นไม้ก็จะตาย พืชก็จะตายและที่สำคัญเชื้อเพลิงที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเวลานานเนี่ยการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์และไปอย่าช้าๆเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือควัน นะครับภาพต่อไปครับ อันนี้เป็นข้อสรุปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็น คลิปวิดีโอนะครับ ท่านอาจารย์บอกว่า ตกลงตอนนี้เรากลัวไฟหรือว่ากลัวควันกันแน่ นะครับถ้าหากว่าเรากลัวควันหรือว่าฝุ่นเนี่ยเราควรจะมีความรู้อีกชุดหนึ่งก็ไปจัดการ แต่ถ้าเรากลัวไฟก็มีความรู้อีกชุดหนึ่งไปจัดการแต่ปัญหาที่เราเราเจอตอนนี้ก็คือว่า เรากลัวควันนะครับแต่ว่าปล่อยให้ไฟเนี่ยเป็นตัวเร่งหรือตัวสะสมให้เกิดควันในอนาคตในช่วงที่มีการสะสมนะครับช่วงท้ายๆนี้ผมอยากจะสรุปอย่างนี้ครับท่านประธานครับ ปัญหาเรื่องฝุ่นนะครับปัญหาเรื่องหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือนี่นะครับผมเข้าใจว่าผลกระทบที่ตามมาเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ ทั้ง ภาคธุรกิจ ประชาชนทั่วไปนะครับทุกๆอย่างเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนเนี่ยครับ สิ่งที่ผมเจอก็คือว่า ถ้าหากมีการใช้พื้นที่เป็นตัวตั้งอย่างสมาชิกหลายท่านได้อภิปรายว่าเราควรจะใช้หน่วยตำบลหรืออำเภอ ในการตัดสินใจครับเพราะว่าความรู้และปัญหามันอยู่ตรงนั้น นะครับที่สำคัญคือเราจำเป็นแต่ต้องจัดกระบวนการมีส่วนร่วม เทศบาลและอบตเป็นหน่วยประสานแล้วก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในบูรณาการด้วยกันว่าใครมีทรัพยากรเท่าไหร่ใครมีความรู้เท่าไหร่ ใครมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่จะสนับสนุนภาคประชาสังคมภาคประชาชนที่อยู่ในเมืองจะสนับสนุนอย่างไรอันนี้คือทางออกครับ ถ้าหากว่าเราใช้กระบวนการสั่งมาจากข้างบนลงมาและมีงบประมาณทุ่มๆลงไปผมมีประสบการณ์ครับท่านประธานครับมีการส่งหน่วยดับไฟป่าจากภาคอีสานภาคใต้ ส่งขึ้นไปช่วยพี่น้องภาคเหนือ ปรากฏว่าหน่วยไฟป่าไม่สามารถจะเดินทางเข้าป่าได้เพราะไม่ไม่รู้จักพื้นที่ นะครับสุดท้ายคือพี่น้องประชาชนและเจ้าหน้าที่พื้นที่ต้องพาไปอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญ เพราะฉะนั้นคือว่า ถ้าไม่อยากให้เห็นบรรยากาศการมาพูดเรื่องไฟป่าหมอกควันในปีหน้าในช่วงเวลานี้เนี่ยควรจะออก มาตรการหรือออกแบบกลไกในการตัดสินใจนะครับโดยใช้พื้นที่เป็นตัวตั้งใช้องค์ความรู้จากหลายๆพื้นที่เข้ามาดำเนินการใช้กระบวนการมีส่วนร่วมในการทำงานส่วนงบประมาณสนับสนุนเนี่ยผมเข้าใจว่าทั้งระดับพื้นที่ภาคประชาชนแล้วก็ภาคประชาสังคมหรือหน่วยงานระดับพื้นที่เนี่ยพอมีอยู่เพียงแต่ว่าที่หน่วยงานรัฐไม่สามารถตัดสินใจได้เพราะมันไม่มีเครื่องมือที่จะทำให้พวกเขาเหล่านั้นได้มาเจอกันและร่วมตัดสินใจภายใต้เงื่อนไขจำกัดในพื้นที่ภายใต้ สิ่งที่จะต้องตัดสินใจเพื่อแก้ปัญหาครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ท่านเทพไทยครับเชิญครับ